เราก็จะรับคนหนุ่มสาว
อืม
ซึ่งไม่ต้องมีกรอบเดิมไม่ใช่คนที่ทำเดิมคนนี้ทำเรียนวิศวะเรียนเคมี
อืม อืม อืม
เรียน อะไร ไอ ดี อะไรต่างๆก็มาเรียนได้ก็เข้ามาทำงานได้แล้วพวกนี้ก็จะไปทำ
อืม อืม
และทำให้การทำงานมันถูกปัญหาต่างๆมันถูกแก้
ครับ
มันทำให้คนทั้งองค์กรเห็นว่า วัฒนธรรมในการทำงานแบบนี้เอาความคิดคิดอันนี้รู้แจ้งทำจริงถูกต้องแม่นยำมาปรับใช้ในการทำโครงสร้างองค์กรคุณสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้ ถ้ายังแก้ไม่ได้แปลว่ายังแก้ไม่ถูก
<laughs>
ก็ก็ทำให้ตรงนี้แล้วขับเคลื่อนมันมา
ครับ
แล้วผมคิดว่าอันนี้เป็น เป็นหัวใจสำคัญในการที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมา อย่าง มีรากฐาน
อืม
ตั้งแต่เรื่องของความคิดชี้นำในการทำงานการเซตองค์โครงสร้างขององค์กรที่จะ
ครับ
ทุกคนยอมรับว่า เออมีคนที่จะบริหารแล้วทีมนี้จะทำเวลาทีมนี้รู้สึกว่ามันทำเรื่องบางเรื่องไม่ได้ให้ทีมคิดมาช่วยคิดหน่อย
อืม
ใช่ไหม หลายแห่งอาจจะเรียกตรงนี้ว่ามันเป็นทีม อะไร process improvement หรือจะเรียกเป็นทีม
อืม
X ทีมอะไรก็ตาม
เออทีม X Business Intelligence แล้วแต่จะเรียก
เอออะไรแล้วแต่จะเรียกแต่ว่าอันนี้ของเราทำจริงๆแบบนี้แล้วก็
อืม
ในหน่วยงานใหญ่ๆก็จะมีทีมแบบนี้แล้วทุกคนยอมรับ ว่าการจัดโครงสร้างแบบนี้แหละมันแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
อืมอันนี้อยู่ใน process กระบวนการสร้างทีมนี้หรือว่าจริงๆทำเสร็จหมดแล้วฮะ
ก็เราก็ทำทำขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็มันไม่เสร็จหรอกครับเพราะว่ามันต้องการคนแบบนี้อีกเยอะมากเพราะว่า
ครับ เพราะเราขยายไปเรื่อยๆ
เรากำลังขยาย
ฮะ
เรากำลังขยายอย่างที่ผมบอกครับว่า พอเรา วางว่าอีกสิบปีเราจะโตอีกสิบเท่าโอ้โหมีงานให้ทำเยอะเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องคน
อื
ที่จะต้องมีคนที่ใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่า
ม อืม
มันถึงจะยอมรับ
อืม
จึงจะ รองรับภารกิจที่เรากำลังทำได้
ครับนี่คืออีกยุคหนึ่งนะผมรู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นอีกยุคหนึ่งแล้วของคาราบาวแดงกรุ๊ปจะเติมคนใหม่ๆเข้ามา
ครับ ครับ
เติมคนที่เป็นเนี่ยฝั่งบางคนอาจจะเรียกเป็น เท็น เอ็กซ์ เป็นอะไรก็ว่ากันไปที่จะทำให้เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลคนหนุ่มสาวเข้ามาทำให้ก้าวกระโดดมากขึ้น
อือฮึ ครับ
ผมทราบมาว่าจริงๆเราเติมมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มีน้องๆ รุ่นใหม่ๆเข้ามาดึงอายุเฉลี่ยของบริษัทให้ลดลงมาด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่จบมาจากออกฟอร์ด
ครับ
เอ็ม ไอ ที อะไร
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ข้างในนี้มีคนรุ่นใหม่เยอะแค่ไหนอายุเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วกำลังจะต้องการอีกมากเท่าไหร่ฮะ
ถ้าทั้งหมด ก็อายุเฉลี่ยตอนนี้สักสามสิบสาม นะครับเพียงแต่ผมกับพี่แอดสองคนไปเบรกไปเยอะ
โอ้ถือว่าเด็กนะฮะ
<laughs> ถ้าสามสิบสามแต่ถ้าดูองค์กรใหม่ๆอย่างเช่น
<laughs>
ซี เจ กับถูกดี ก็วันก่อนผมดูก็ประมาณยังไม่ถึงสามสิบดีนะครับตอน้ยี่สิบเก้ามั้ง
โอ อา
แล้วก็ องค์กรใหม่ๆเหล่านี้ก็จะได้คนรุ่นใหม่เยอะเพราะว่าพอคนรุ่นใกล้ๆกันนะครับมันก็จะหนึ่งเรียนหนังสือก็รู้จักกันบ้างอะไรต่างๆเราก็ได้คนเหล่านี้เข้ามา
ครับ อืม อืม
งั้นโดยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยสิ่งแรกสุดก็คือต้องมีคนมาช่วยกันทำแล้วผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมศรัทธาต่อพลังของคนหนุ่มสาว ก็จะช่วยทำสิ่งที่ผม จินตนาการนี้สำเร็จ นะครับแล้วก็อยากให้คนหนุ่มสาวได้ มีโอกาสได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ของเขาว่า
อืม
คุณมาอยู่ในองค์กรนี้องค์กรนี้มีโอกาสที่จะให้คุณทำถ้าถ้าเชื่อว่าผมจะเติบโตอีกสิบเท่า
อืม
ดังนั้นทุกคนที่เข้ามามีที่อยู่ที่ยืน แล้วก็มีอนาคต
อืม